โหโดนเพื่อนเหรอกูเดี๋ยวโดน ลำหน่อยแล้วกันปับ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 ก่อนเลยปับ ปับปับปับเอ้ยไม่ได้ปับปับปับพยายามลำอือได้หนึ่งตัวแล้วปึ๊บหอกไปปึ๊บปึ๊บชึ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 บเออนายเอาจริงอ่ะนายเอาเราก็เอาวะมาเฮ้ยชึบชึบชึบเฮ้ยชึบชึบเออได้หนึ่งตัวชึบชึบชึบ อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเจ็บเออสองตัวเจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเอากลาง สวยแล้วโอ้สวยละสวยจริงนะเนี่ยสวยจริงนะเนี่ยทันปะวะเชี่ยไม่ทันปะเนี่ยอย่านะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ เอาว่า skin อุลตร้าแมนด้วย ไปกัน น้องฟอเรนของเดอะเป็ดนี่ดู step การลำผมด้วยนะครับดูจากการลำ creep ก็รู้แล้วผมโหดขนาดไหน ไงไงโอ้โหโคตรช้า ผมเล่นโอ้โหผมไม่ได้จับไม่ได้จับเลยอ่ะไม่ได้จับนานมากนะครับ คือเมื่อก่อนผมเล่นเป็นอยู่นะครับเล่นเป็นอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้จับนานมากๆแล้วนะครับ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมขอโทษผมผิดไปแล้ว ผมจะเคลียร์ creep เฉยๆ ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ค่อยคล่องยังไงไม่รู้ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างคนดู มันไม่ใช่ข้ออ้างคนเล่นได้ก็ต้องเล่นได้ดิวะ ชับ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 โอเค ฟาร์มครบทุกหลุมแล้วเดี๋ยวผมขึ้นกลางแล้วเดี๋ยวไปบนแล้วกัน อุ้ยข้างบนเขาจะเอากันเหรอ ผมยังไม่มีรองเท้าเลยอ่ะเดินช้าช้า เฮ้ยข้างบนเขาเอากันแล้ว ข้างบนเขาเอากันแล้วเฮ้ยมันมาแล้วไม่นะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนโดนไหมเนี่ยโอ้โหโดนเพื่อนเหรอกูเดี๋ยวโดน ลำหน่อยแล้วกันปับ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  เฮ้ยได้หนึ่งตัวออกมาก่อนเออได้แล้วหนึ่งตัวเย้ อีกสิบเอ็ด อีกสิบเอ็ดตัวทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับเฮ้ยเวเลสนายจะมาเหรอ ก็ลองดูดิวะ เออเฮ้ยเดี๋ยวผมขอโทษไม่นะไม่ไม่เอ้ย ทีมงานทีมงานเดี๋ยวตัดช็อตนี้ทิ้งด้วยนะครับ ตัดตัดช็อตนี้ทิ้งด้วยนะครับตัดตัดทิ้งไปเลยนะฮะเอาใหม่ครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราเหลืออีกสิบเอ็ดตัวครับ เราต้องฆ่าอีกสิบเอ็ดตัวนะครับค่อยไปครับผมอยากได้เวเลสอยากได้ชึบชึบอือไปตัดเขาไม่ได้ด้วย นี้ยังไงปาดอกไปชึบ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 อ้าวเพื่อนแรงแย่งกูเฉย เอ้ย mission ผมอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้นี่เราต้องมันเริ่มนับกันใหม่อีกสิบเอ็ดตัวสองตัวนะผมก็ไม่ได้แล้วนะไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยังไงดีตรงกลางมันมีอยู่กันสองคนอยากจะโดดเข้าใส่จริงๆเลยแต่ว่ามีคนเดินผ่านตรงนี้มันต้องกินแล้วล่ะปับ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 เย่เอาวะอีกสิบตัว อีกสิบตัวไอ้บ้าเอ้ยให้เคเมนแครี่มาเล่น fighter ไอ้แม่ย้อยมันจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหดอกว่าว อุ้ยโอ้โหไม่ถึงสามวิมีดอกชึบโอ้โหมันมีคนมาแข็งสวยปาดอกไปปับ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 เอ้ยมันจะจับชึบงัด ulti ใส่ปับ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 โอ้ยไม่ได้ kill อีกแล้วอย่าแย่ง kill ผม มันได้ยากเนี่ย ผมจะแบนแพนด้าทิ้งนะครับผมจะไม่ให้แพนด้ามาเล่นกับผมอีกต่อไปนะครับผม ข้อหาแย่งคิวผมไปสามตัวนะฮะ เราต้องใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับผมมีนายกเป็นไอดอล เฮ้ยมีล็อกซี่ตรงนี้เว้ยเราต้องได้กินล็อกซี่แล้วล่ะช็อตนี้ปรับโดดใส่สวยมากปรับเออผมขอเหอะเออเออเจสเออสวยมากแพนด้าคุณต้องไถ่โทษผมนะอีกสามตัวนะชงให้ผมด้วยอีกเก้าทุกคนครับอีกเก้าตัวไปครับช็อตนี้แหละต้องได้แล้วล่ะกดเลือดมา หาเหยื่ออารมณ์ โดดใส่วีล่าก่อนเลยปับ ปับปับปับเอ้ยไม่ได้ปับปับปับพยายามลำยื้อได้หนึ่งตัวแล้วปึ๊บหอกไปปึ๊บปึ๊บชึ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 บเออ เหนื่อยจังว่าแม่งเฮ้ย ลำแค่นี้ ห้าตัวละอีกอีกเจ็ด <laughs> มันเยอะจังวะคือถ้าเป็น carry ก็คงได้ไปนานแล้วนะครับถ้าเป็น carry ก็คงอาจจะได้ไปนานแล้วทำไมพอมาเล่นตัวที่เราไม่ถนัดนี่ main ที่เราไม่ไม่ใช่ main เรานี่มันยากลำบากจังเลยวะเนี่ยเอาวะ ลุยกันต่อเอาละช็อตนี้ยังไงเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเข้าเลยเหรอ จริงเหรอเฮ้ยนาย นายเอาจริงอะนายเอาเราก็เอาวะมาเฮ้ยชึบชึบชึบเฮ้ยชึบชึบเออได้หนึ่งตัวชึบชึบชึบ อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเจ็บอ่ะสองตัวเจ็บ อ่าโอเคสวยงามเฮ้ยระวังนะ ระวังนะชึบชึบเออมา last shot เขาขอบคุณครับแปดตัวแล้วเว้ยเอาว่ะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่าอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวยังไม่อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลอีกไม่ไกลความฝันเราอีกไม่ไกลครับคุณผู้ชมครับเราใกล้ละใกล้ละใกล้ถึง mission ของเราละความฝันเราอีกไม่ไกลโอเคเปิดอย่างสวยตายอย่างหมา เราไม่ให้หรอกนะเราไม่ให้นายหรอกนะอุ้ยเดี๋ยวสวยแล้วไม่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 เป็ดเป็ดดีอ่าโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าเป็ดยังไม่ตายโอ้ยดีนะเส้นสายถึกไม่งั้นนี่ซี่แง่แก่ละไปดีกว่าเมื่อกี้เป็นการล่อ ulti ครับล่อ ulti ล่อ ulti เขาเหรอล่อ ulti ตีมี่ อุ้ยแต่มันเป็นมันเป็นวีล่าว่ะผมว่าถ้าผมโดดเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าผมตายแน่เลยอะผมต้องหามุมเล่นดีๆว่ะแต่ตรงนี้มันกองกองกันเอ้ยมันเล่นกันแล้วมันเล่นกันแล้วต้องเอาแล้วล่ะปับปับปับเข้าไปลำชึบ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 โอเคหนึ่งตัวหาหามุมเออตรงนั้นกำลังไปสวยงามมากสวยงามมากปึ๊บวีล่าไม่โดนเอ้ยชึบเอ้ยไม่ถึงโอ้ยจะตายเอื้อ ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยตรงกลางนายนะนายจะเอาจริงเหรอบ้านะไม่เอาไม่อยากเข้าไปเข้าไปแล้วโดนจับเข้าไปแล้วโดนจับไม่เอาไม่เข้าแล้วกันอย่างสีเหลือง yellow อะไรเดี๋ยว <laughs> dark ว่ะคุณผู้ชมเราต้องชนะเลยนะผมว่าเราจะแพ้เอาเนี่ยคุณผู้ชมครับ ชึบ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 โอเคไปครับเราต้องทำได้คุณผู้ชม เราต้องทำได้อีกสามคิวเองอีกสามคิวเองคุณผู้ชมเราต้องทำได้ไปเปิดดังเอ้ยเปิดดงเปิด dark เปิด dark สับช่วยตีช่วยเพื่อนตี dark หน่อยปับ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 โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเอากลางสวยแล้วสวยละสวยจริงนะเนี่ยสวยจริงนะเนี่ยทันปะวะเชี่ยไม่ทันปะเนี่ยอย่านะไม่นะไม่นะไม่นะเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยไม่ หมดกันความพยายามที่ทำมา หมดกัน ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับถึงแม้ mission จะ fail ไปแต่ว่าหากทุกคนสนุกนะครับผมก็ถือว่าผมประสบความความสำเร็จในตานี้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับฝากกดหัวใจกำลังใจให้กันทีครับขอคนละหนึ่งหัวใจครับหัวใจมารัวรัว